สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นล่าง เลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดฝนนะครับ งวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 802 ก็จะมีเลข 8 ทุกท่านเข้าหลักหน่วย หวยออก 48 สำหรับงวดใหม่แอดฝนคำนวณได้ 579 ทุกท่าน 579 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัวมาตัวของแอดตามล็อก งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ 2548 นะครับ ก็มา 2 ตัวเลยทุกท่าน 4 กับ 8 นะครับ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุด คำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ ก็คือ 2 5 4 8 แนวทางของแอดตามล็อกนะครับ เด่น 10 หน่วยล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 ล่างของอาจารย์เวียงพิงนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลข 4 หวยออก 48 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่ 16 เดือน 2 ปี 2569 เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 235 780 นะครับ 235 780 ตามนี้ทุกท่านแนวทางเด่น 10 ล่างของอาจารย์เวียงพิง มาต่อกันที่คู่เด่นล่างนะครับ คู่เด่นล่างตรงของอาจารย์วันชัย เป็นข้อมูลชอบส่วนตัวของอาจารย์ทุกท่าน อาจารย์ชอบ 4 ชุดนะครับ มี 97 91 37 แล้วก็ 31 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 ล่างแล้วก็เด่นหน่วยล่างของแอดรัชนกมีโชค หลัก 10 ใบฝั่งทางซ้าย แอดรัชนกคำนวณได้ 9 ตัวเดียว ส่วนแนวทางหลักหน่วยล่าง แอดรัชนกคำนวณได้ 7 ตัวเดียวทุกท่าน ตามนี้นะครับหลัก 10 ได้ 9 หลักหน่วยได้ 7 ต่อมาก็จะเป็นชุดสรุปด้านล่างนะครับตัวเด่น ของแอดรัชนกก็คือเลข 9 ทุกท่านก็คือเลข 9 ชุดเด่น 97 นะครับชุดเด่น 97 ชุดรองนี่ 79 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ใบนี้จะเป็นแนวทางล่าง 13 ประตูของแอดขุนเดชงวดที่ผ่านมาเข้าอยู่ทุกท่านใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์เข้า ตรงนะครับมี 48สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่ 16 เดือน 2 ปี 2026 จัดไปทุกท่าน ชอบก็ไปต่อยอด ดึงชุดเด่นเอานะครับไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่รถบนนะครับหรือว่าคู่สลับบน ของหนุ่มขอนแก่นนะครับหนุ่มขอนแก่นน้องเฟย์งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์เข้า2คู่ทุกท่าน มี69กับมี62นะครับ69กับ62หวยออก629สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้92 95 96 97 12 15 16 17 32 35 36 37เจ้าของข้อมูลวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้าทั้งหมดนะครับ แนวทางของแอดหนุ่มขอนแก่นน้องเฟย์ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางบนตรงนะครับของแอดบดินแผ่นฟ้าสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อน ผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์ก็อยู่ในส่วนด้านบนมี29สำหรับงวดใหม่16 กุมภาอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่าง อาจารย์คำนวณได้ตามที่เห็นนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเที่ยวทั่วไทยนะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวบนล่างของแอดนาคีโน อาจารย์คำนวณได้โดยรวม 4 ชุดด้วยกันนะครับ 4 ชุดด้วยกัน ก็จะมี 94 96 97 แล้วก็ 58 นะครับ 94 96 97 แล้วก็ 58 ทุกท่าน แนวทางเที่ยวทั่วไทยเหนือใต้นะครับ 16 กุมภาพันธ์ 69 มาต่อกันที่แนวทางชุดบนของแอดเทวานะครับ หรือว่าแอดมังกรเมลัย ชุด 3 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 852 859 862 869 2 ตัวมี 52 59 62 69 ชุดเด่นของอาจารย์ 2 ชุดก็เห็นจะเป็น 859 กับ 862 ทุกท่าน 859 กับ 862 2 ตัวก็คือ 59 กับ 62 นะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดคนคอหวยนะครับ เป็นข้อมูลมาเมื่อด้านบนนะครับ อาจารย์บอกว่าเด่น 5 ตัวเดียวนะครับ ชุดนี้เด่น 5 ตัวเดียว 3 ตัวของอาจารย์ทำได้ 051 กับ 054 เด่นสุดของอาจารย์ก็คือ 051 2 ตัวมี 5051 แล้วก็ 54 นะครับ ชุดเด่นของอาจารย์ก็คือ 51 ทุกท่าน ทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดเม็ดนุ่นนะครับ หรือว่าแอดแว่งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 8 นะครับ ก็เข้าทั้ง 2 ตัวเลยทุกท่าน 2 ไปด้านบนเข้าหลัก 10 ส่วนเลข 8 นี่ลงไปด้านล่างเข้าหลักหน่วย แต่ว่าชุด 2 ตัว 3 ตัวของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี 2992 ไม่มี 4884 งวดก่อนหน้าเข้าอยู่นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์มีเลข 7 ชุด 2 ตัวมี 72 นะครับ ไปด้านบนเข้าตรง งวดที่ออก 972 งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ทุกท่าน วันที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ วันที่ 16 เดือน 2 ปี 69 ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 9 กับ 5 เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 9 ข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 90 93 98 50 53 58 ชุดเน้นก็คือ 92 กับ 52 3 ตัวนะครับ อยู่ด้านบนได้ 295 895 แล้วก็ 509 ชุดเดียวที่ชอบทุกท่าน 95 ตามนี้ครับแนวทางของแอดแว่ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เด่นนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์เข้าทั้ง2ตัว คำนวณได้9กับ4นะครับ9กับ4ชุด2ตัวของอาจารย์มี8 4นะครับลงไปด้านล่างเข้าตัวกลับ สำหรับตัวที่เด่น9ของอาจารย์หลุดนะครับใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น92งวดก่อนหน้าก็เข้านะครับตัวเด่นของอาจารย์มี2 2ตัวมี27นะครับไปด้านบนเข้าตัวกลับ งวดใหม่ทุกท่านตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้3กับ7เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข3ข้อมูลชุด3ตัว2ตัวของอาจารย์ตามนี้นะครับ สำหรับชุดเน้นของอาจารย์นะครับ3ตัวได้9 3 7นะครับ2ตัวมี3 7 9 7แล้วก็39แนวทางของอาจารย์เด่น ถัดมาจะเป็นแนวทางท้ายรางวัลที่1ใบที่2นะครับของแอดกรมเกตนุช ใบนี้ของอาจารย์คำนวณได้516นะครับ516 2ตัวมี16 56แล้วก็15ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ